อือหือพอดีเลยข้าวสวยสักจานนี้สบายแล้วครับอร่อยมากมื้อนี้ โอเคครับผมวันนี้เรามาทำกุ้งกระเทียมกันอ่ะมาดูวัตถุดิบกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเราจะทำกุ้งกระเทียมทอดเอ้ยกุ้งทอดกระเทียมมันก็มีกุ้งสดนะครับผมจำนวนหนึ่งแล้วก็กระเทียมสับ ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลทรายและน้ำมันนะฮะโอเคไปตอนนี้ผมติดไฟไว้ละเดี๋ยวจะใส่น้ำมัน ติดไฟกระทะรอไว้ละ ตอนนี้ก็ใส่กระเทียมไปได้เลย เพราะว่ากระทะผมร้อนละเริ่มแรกนะครับผมเราจะ เจียวกระเทียมให้มันเป็นสีเหลืองสวยอ่าเพื่อที่จะเอาไว้โรยตอนตอนจบเนาะเราจะใส่แค่ครึ่งเดียวก่อน เจียวกระเทียมให้สุกนะครับผม นี่เอาสุกเลยเอาเหลืองสวยเลย หอม ตอนนี้ผมตอนนี้สีสวยแล้วนะครับแล้วผมจะตักกระเทียมอันเนี้ยออก ไปพัก เพื่อความสวยงาม
ต่อด้วยเอากุ้งไปทอดจนสุก
ต่อไปนี้ถึงตากุ้งละเราจะทอดเอาลงไปทอดนะจนเกือบสุก เอ่อนี่พยายาม ผมพยายามไม่แบบว่าคนมันเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวกุ้งมันจะเละแล้วก็ไม่สวยเนาะไม่น่ากิน กุ้งทอดกระเทียมจะกลายเป็นกุ้งต้มแล้วเนี่ย ตัวไหนไม่สุกผมก็กลับไป กลับด้านที่ไม่สุกให้มันลงกระทะ โอเคตอนนี้คือผมจะเอาน้ำออกสักหน่อยหนึ่ง มันจะได้ไม่แฉะเนาะ โอเค อ่ะพอเราเทน้ำออกหมดแล้วนะครับเราก็เอากระเทียมที่เหลือเนี่ยแหละใส่เข้าไปเลย แล้วคราวนี้เป็นการ ทอดกับกระเทียมอีกหนึ่งที เดี๋ยวผมขอผัดอีกสักแป๊บหนึ่งนะเพราะตอนนี้มันยังดูแบบ เอ่อไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันครับ เอ่อมันเราจะใช้ซอสหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายปรุงตามความชอบใจเลยงั้นเดี๋ยวเราเอาหนึ่งส่วนสี่แล้วกัน ซีอิ๊วขาวก็ ใส่สักหนึ่งส่วนสี่แล้วกันนะครับ อืม แล้วก็น้ำตาลสัก ครึ่งหนึ่งครึ่งช้อน โอ้โห คนแป้งไปเลย โอเคเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนตอนนี้กระทะผมร้อนมากไอเตาแก๊สผมเบาไฟไม่ได้ เดี๋ยวจะคั่วต่อไปเรื่อยๆ ผัดต่อเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรทอดเหรอ ทอดต่อไปเรื่อยๆสักแป๊บหนึ่ง ลองมาชิมกันครับผมว่าที่ปรุงเมื่อกี้เป็นไงบ้าง เฮ้ยโอเค โอเคถึงจะปรุงมั่วแล้วก็โอเค ก็ดูดูตามคลิปนะผมใส่อะไรเท่าไหร่ก็ตามนั้นแหละผมจำไม่ได้ละมาเดี๋ยวตักใส่จานกัน โอเคครับผมแล้วก็จัดจานอย่างเรียบร้อยเนาะเมนูเมนูกุ้งทอดกระเทียมของผมวันนี้ให้ลูกกินเหมือนเดิมแต่วันนี้ลูกกินชิมมาทั้งวันแล้วครับผมชิมเองมั่งนี่ อือหือ พอดีเลย ข้าวสวยสักจานนี้สบายแล้วครับอร่อยมากมื้อนี้ ใครอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิป แล้วก็ ถ้าผมทำผิดหรือทำยังไงแนะนำสูตรให้ผมหน่อยผมอยากลองทำอีกรู้สึกมันยังดีไม่พอนะครับผมวันนี้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้าโอเคบ๊ายบาย